สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ยืนอยู่นิวมาร์เก็ตจ้ะ ข้างหน้าของเรานี้คือตึก Fresh Field จ้ะ ถ้าใครต้องการจะมาช้อปปิ้ง เชิญเลยนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปข้างหน้า นี่นะพี่น้อง ตึก Fresh Field จ้า เดอะมอลล์จ้า สาขานิวมาร์เก็ตค่ะ เนี่ยมันจะยาวไปนู่นนะคะ ยาวไปนู่น ถ้าใครต้องการมาช้อปปิ้งนะคะ เข้าไปข้างในจะมีสินค้าแบรนด์เนมเยอะแยะเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ Fresh Field เดี๋ยวเรากำลังข้ามถนนค่ะทุกคน นี่ทุกคนคะ ร้านค้า จะเข้าตรงไหนก็ได้ นี่ร้านของเขาสามารถเข้าทะลุ ถ้าเข้าไปช้อปปิ้งแล้วสามารถเดินทะลุเข้าไปข้างในในอาคารได้ค่ะ หรือว่าจะไปเข้าทางถนนใหญ่ก็ได้ค่ะ อ๋อ เนี่ยทางช่องที่เข้าทางนี้ก็ได้ อันนี้ร้านชูชิ ชูชิ ชูชิ ร้านเบ้อเร่อเลย ชูชิ You wanna go in? You want sushi? นี่ค่ะ Fresh Field จ้าทุกคน
ตั้งใจเลย
เข้ามานะคะ Farmers นะคะ Department Store นะคะทุกคน Farmers Department Store ค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ ทำไมเสียงเพลงมันนั่นจังไง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย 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 โอเค เสียงเพลงมันดังมากเลย ไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมกับเสียงเพลงเนี่ย ขอบคุณนะคะ Farmers นะคะ เข้ามา Farmers เป็น Department Store นะคะทุกคน นี่เป็น Department Store ค่ะ ขอบคุณค่ะ ด้านนี้นะคะ ก็เป็นเดอะมอลล์ เดอะมอลล์ เดอะมอลล์นะคะ ร้านค้า ร้านเช่านะคะ หนึ่ง สอง สามชั้นนู่นนะ หนึ่ง สอง สามชั้นนะคะ แล้วก็ยาวไปนู่นนะคะ แล้วก็ไปนู่นอีก ขอบคุณค่ะ